สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 100 แรงม้าครับ เครื่อง ISUZU 4JG2 100 แรงครับ หัวซีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์พวงมาลัย power ครับระบบแอร์มีครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว3เมตร40ครับช่วงล่างหลังเพลาลอยครับรถจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับรถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก4ล้อกลางช่วงยาว3เมตร40คันนี้ขายในราคา 209,000 บาท 209,000 บาทหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ